ค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ อัลกอริทึมกับการแก้ปัญหาเรื่องอัลกอริทึมนะคะ วิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ ไปเรียนกันเลยค่ะเด็กๆ
ออกเดินทางสู่โลกอันกว้างใหญ่ สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า ลิปดาและโพล่า จะพาไป
ตอนอัลกอริทึมคืออะไร โพล่าโพล่าช่วยด้วย
ลิปดาตะโกนเสียงดังเป็นกระต่ายตื่นตูมไม่มีเปลี่ยนเลยนะ
ดูต้นไม้ที่คุณครูให้เราปลูกไปส่งคุณครูนี่สิ
เฮ้ยทำไมต้นไม้ของลิปดาถึงได้เละเทะแบบนี้
ไม่รู้ว่าโพล่าลิปดาไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
อืม ลิปดาได้ปลูกต้นไม้แบบอัลกอริทึมแบบที่คุณครูสอนหรือเปล่าอะ
อัลกอริทึมเหรอ แย่แล้วลิปดาไม่ได้ตั้งใจฟังที่คุณครูสอนซะด้วยสิอ๋ออัลกอริทึมโอเคขอบคุณมากนะโพล่า
เอาเอาอย่าเพิ่งไปสิลิปดาลิปดาจำเรื่องอัลกอริทึมได้ใช่ไหมเนี่ย
จำได้สิเดี๋ยวลิปดารีบกลับบ้านก่อนนะลืมไปว่าต้องไปช่วยงานบ้านคุณแม่น่ะ
อะไรของเขาเนี่ยนึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไป
คุณแม่คะ คุณแม่พอจะทราบไหมคะว่าอัลกอริทึมคืออะไร
เท่าที่รู้ก็คือเป็นชื่อของนักวิทยาศาสตร์ชาวเปอร์เซียท่านหนึ่งในสมัยก่อนนะจ๊ะ แต่เรื่องความหมายเนี่ยแม่ไม่รู้หรอกนะจ๊ะ ลิปดาถามทำไม
ลิปดาแค่เห็นว่ามันเป็นคำแปลกๆดีนะคะ
เออลิปดาก็ลองใส่ชุดชาวเปอร์เซียดูสิจ๊ะ เผื่อจะนึกออก
เอ๊ะอัลกอริทึมคืออะไรกันนะ ว่าแต่ชาวเปอร์เซียเขาแต่งตัวกันยังไงนะ แบบนี้ไงลิปดา อ๋อแบบนี้นี่เองเหรอ อืมเรียบร้อย ขอให้ลิปดารู้ความหมายของอัลกอริทึมด้วยเถิด โอ้ เมืองนี้สวยจังเลยเนาะซีซ่า
นี่หนูน้อย อยู่ดีๆ เจ้าโผล่มาได้ยังไง
หนูชื่อว่าลิปดา ท่านเป็นใครคะ
ข้าชื่ออัลกอริทึม เป็นนักคณิตศาสตร์ชาวเปอร์เซียในยุคนี้ นักคณิตศาสตร์ เจ้าอยากรู้เรื่องความหมายของคำว่าอัลกอริทึมใช่หรือไม่
ใช่ค่ะท่าน อัลกอริทึมคืออะไรเหรอคะ
อัลกอริทึม หมายถึงกระบวนการแก้ปัญหาที่สามารถเข้าใจได้ มีลำดับหรือวิธีการในการแก้ปัญหาใดปัญหาหนึ่ง อย่างเป็นขั้นเป็นตอนและชัดเจน
การแก้ไขปัญหาใดปัญหาหนึ่งอย่างเป็นขั้นตอนและชัดเจน
อัลกอริทึมเป็นกฎที่ใช้ในการคิดคำนวณเลขคณิต และได้กลายมาเป็นคำขั้นตอนวิธีในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด ในปัจจุบันคำนี้ได้มีความหมายที่กว้างขึ้น หมายรวมถึงขั้นตอนวิธีการในการแก้ปัญหาต่างๆ
อ๋อ ลิปดาเข้าใจแล้วค่ะ แบบนี้ถ้าลิปดาปลูกต้นไม้ โดยใช้วิธีการปลูกแบบอัลกอริทึม ลิปดาก็แค่ต้องลำดับขั้นตอนการปลูกอย่างละเอียด เพื่อที่จะทำให้ต้นไม้ของลิปดา เป็นไปตามผลลัพธ์ที่ลิปดาคาดหวังเอาไว้
โอ้ ใช่จ้า หนูเป็นเด็กที่เข้าใจเร็วเลยนะเนี่ย
หนึ่ง เตรียมกระถาง สอง ใส่แกลบลงไปด้านล่างสุด สาม ใส่ดินลงไปเกือบเต็ม ใส่เมล็ดพืชที่ต้องการปลูก สี่ ใส่ดินให้เต็ม ห้า รดน้ำทั้งเช้าและเย็น หก นำไปวางบริเวณที่มีแดด เจ็ด รอจนพืชเจริญเติบโต อ๋อ อัลกอริทึมก็คือการแสดงลำดับขั้นตอนการทำงานนี้เอง ไม่เห็นจะยากเลย ลิปดารีบไปปลูกต้นไม้แบบอัลกอริทึมดีกว่า ต้นไม้ลิปดาจะได้สวยๆ ไม่ตายเละเทะแบบอันเดิม
อัลกอริทึมคือการแสดงลำดับการแก้ปัญหาที่สามารถอธิบายออกมาเป็นขั้นตอน หรือคำสั่งการทำงานที่ชัดเจนและละเอียด โดยการแสดงอัลกอริทึมทำได้โดยการเขียน บอกเล่า วาดภาพ หรือใช้สัญลักษณ์ การเขียนอัลกอริทึมต้องเรียงลำดับขั้นตอนให้ถูกต้อง เพื่อให้สามารถแก้ปัญหา หรือทำงานให้ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลิปดากันด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ความหมายของอัลกอริทึมกันแล้ว เด็กๆพอมีความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของอัลกอริทึมกันบ้างแล้วนะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ อัลกอริทึมก็คือกระบวนการแก้ปัญหาที่สามารถอธิบายออกมาเป็นขั้นตอนที่ชัดเจนได้กันได้นะคะเด็กๆ และสัปดาห์หน้าเรามาเรียนรู้กันใหม่ในหัวข้อเรื่อง เกมการแก้ปัญหานะคะเด็กๆ และพบกันใหม่ค่ะ